เมื่อพูดถึงแอปนัดเดทแน่นอนว่าชื่อของ Tinder ต้องเด้งขึ้นมาเป็นอันดับแรกให้คุณได้ปัดขวา นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง Tinder ได้กลายเป็นผู้ปฏิวัติวงการเดท กับฟีเจอร์ Swipe ปัดเลือก โดนใจปัดขวาไม่ผ่านปัดซ้าย หากผู้ใช้ปัดขวาตรงกัน พวกเขาก็จะสามารถเริ่มบทสนทนาด้วยกันได้ แต่เพราะเราอยู่ในโลกที่เดินหน้าอยู่เสมอ Tinder ก็ไม่หยุดปฏิวัติวงการ
Tinder is launching its interactive adventure called
Swipe Night.
Swipe Night.
Swipe Night. Swipe Night.
Company announced.
Swipe Night.
เพื่อสร้างประสบการณ์แก่ผู้ใช้ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ใหม่ แต่เป็นประสบการณ์ความระทึกที่คุณกำหนดเองได้กับซีรีส์ Interactive ฟอร์มยักษ์
Guys, this is real. Wait, don't leave me.
จะทำอย่างไร หากคุณมีเวลาเพียง สาม ชั่วโมง ก่อนโลกจะแตก Tinder Swipe Night การผจญภัยในวันสิ้นโลกจากมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่คุณต้องตัดสินว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป และตัวเลือกของคุณนั้นจะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่อง
What is going on?
คุณจะได้เผชิญกับวิกฤตทางศีลธรรมและทางเลือกที่จะต้องทำ โดยคุณจะมีเวลาในการตัดสินใจเพียง เจ็ด วินาที
Come on.
ทุกทางเลือกไม่มีการย้อนกลับ หลังจากเรื่องราวในแต่ละคืนได้จบลง ทางเลือกที่คุณเลือกจะถูกเพิ่มลงในโปรไฟล์ของคุณ พร้อมแสดงทางเลือกในการตัดสินใจที่ตรงกันหรือไม่ตรงกัน ให้คู่ของคุณได้รับรู้ เรียกได้ว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการเดท
Did you save the person or did you save the puppy? This says a lot about your personality.
Tinder Swipe Night คือผลงานการกำกับของ Karena Evans ผู้กำกับหญิงมากความสามารถ เจ้าแห่ง visual สุดจี๊ดจากมิวสิกวิดีโออย่าง
Kiki, do you love me? Are you riding? Say you never ever. Everyone loves, everybody gets their hearts ripped out. Feed the flame 'cause we can't let go.
หลังเปิดตัวไปในอเมริกาไปเมื่อปีที่ผ่านมา พวกเขาพบว่าผู้เล่น Swipe Night จำนวนนับล้าน มีเปอร์เซ็นต์การแมทช์เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับบทสนทนาที่เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นี่จึงถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทุกคนจะได้เริ่มทำความรู้จักกัน มากกว่าการส่งอีโมจิหรือแจกมุกจีบกันแบบเดิมๆ โดย ซี อี โอ ของ Tinder มองว่าความบันเทิงเป็นหนึ่งในตัวเชื่อมสัมพันธ์มาตั้งแต่เนิ่นนานแล้ว พวกเขาจึงพยายามพัฒนาประสบการณ์ของผู้ใช้ไปสู่เลเวลใหม่
Can you please help?
สำหรับใครที่ยังนึกไม่ออกว่า Swipe Night คืออะไร ลองนึกถึง Interactive Show อย่าง Bandersnatch ของ Netflix ที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินเรื่องในแบบของตัวเอง
Hey, you're here.
แต่ Tinder Swipe Night มาในรูปแบบซีรีส์รายสัปดาห์ พร้อมธีมวันสิ้นโลก ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวหักมุม ที่คุณจะต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันโกลาหล
You're joking, right?
พร้อมให้สมาชิก Tinder ในเมืองไทย ได้มีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์นี้ ในการกำหนดเรื่องราวอันน่าตื่นเต้น ผ่านการปัดซ้ายขวา
What the hell are we supposed to do with these?
Go straight! Ooh, girl. Ah! God, he was annoying.
Tinder Swipe Night ปัดเลือกทางรอดพร้อมกัน สิบสอง กันยายน บน Tinder เท่านั้น แต่ละสัปดาห์คุณจะต้องไม่พลาด เพราะ Swipe Night แต่ละ episode จะสามารถรับชมได้ในระหว่างเวลา สิบนาฬิกาของวันเสาร์ จนถึงเที่ยงคืนวันอาทิตย์ ในแต่ละสัปดาห์ของเดือนกันยายนนี้เท่านั้น ทางเลือกของคุณมีทางเดียว ปัดเลือกให้รอด
<laughs> Need a ride?
ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ใครเคยเล่น Tinder กันบ้าง ถ้าคุณชอบดูหนังและซีรีส์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงความบันเทิง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do IT พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย